นี่อาจไม่ใช่โรงเรียนที่ดีที่สุด แต่เป็นโรงเรียนที่สร้างนักเรียนที่มีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล ที่นี่เชียงกลมวิทยา โรงเรียนเชียงกลมวิทยาตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงกลม อำเภอปากชม จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู ก่อตั้งขึ้น
คัด เรื่องนี้ไม่ต้องเอา ให้เขาไปดูในเว็บโรงเรียนเอง ไป เอาไหม
ปัจจุบันบริหารงานโดย ดรสุจิตรา ชัยโยแสง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายทวีวิชาราบ และนางรจนาหงแพง รองผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนของเราเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก พร้อมทั้งมีหลักสูตรและแผนการเรียนที่พร้อมจะพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีแผนการเรียนอะไรบ้าง โดยห้องเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจะแบ่งเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์กำลังสิบหนึ่งห้อง ห้องเรียนทั่วไปสี่ห้อง ส่วนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจะแบ่งเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์กำลังสิบหนึ่งห้อง ห้องเรียนวิทย์คณิตสองห้อง ห้องเรียนพิเศษโครงการกีฬาหนึ่งห้อง ห้องเรียนทั่วไปหนึ่งห้องค่ะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เน้นเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี พื้นฐานทาง coding และ เอส ที ไอ ควบคู่กันไป เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียน เตรียมพร้อมเผชิญทุกความเปลี่ยนแปลงในอนาคต เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนทุกคนสามารถพัฒนาตนเองอย่างมีความสุข ได้เรียนในสิ่งที่ชอบท่ามกลางบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียนวิทย์คณิตเป็นห้องเรียนที่เรียนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ และหลักสูตรมาตรฐานทั้ง แปด กลุ่มสาระ เน้นเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนานักเรียนความสามารถด้านการคำนวณ การคิดวิเคราะห์ ต่อยอดสำหรับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ห้องเรียนพิเศษโครงการกีฬา ส่งเสริมให้นักเรียนมีความเป็นเลิศด้านกีฬา บนพื้นฐานการพัฒนาโดยใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา และโภชนาการเป็นฐาน เน้นการพัฒนาร่างกายให้สามารถแข่งขันทัดเทียมกับนักกีฬามืออาชีพ และเฟ้นหานักกีฬาหน้าใหม่ที่มีความสามารถ แข็งแรง มีพรสวรรค์ มีทักษะสมรรถนะทางร่างกายที่ดี ห้องเรียนทั่วไป ส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ และหลักสูตรมาตรฐานสากลทั้ง แปด กลุ่มสาระ พร้อมทั้งบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยจะพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้พื้นฐานสำหรับการต่อยอดการศึกษานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีความสุข
นอกจากแผนการเรียนที่ใช่ โรงเรียนเชียงกลมวิทยายังมีพื้นที่ที่เอื้อต่อการพัฒนาความรู้ และศักยภาพของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็น ห้องสมุด ห้อง e-learning center ห้องดนตรี ห้องนาฏศิลป์ ห้องคหกรรม ห้องอุตสาหกรรม สนามกีฬาที่ได้มาตรฐาน เพื่อพัฒนาความสามารถต่างๆ ตามความสนใจของผู้เรียน ต่อยอดการประกอบอาชีพ และการศึกษาต่อในอนาคต ได้เรียนในสิ่งที่ชอบ
บรรยากาศที่ใช่กับโรงเรียนใกล้บ้านการเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัยใจกตัญญู
กับโรงเรียนใกล้บ้านการเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัย ใจกตัญญูเลือกที่นี่โรงเรียนเชียงกลมวิทยา
เลือกที่นี่โรงเรียนเชียงกลมวิทยา
ครับ โอเค เยี่ยม ไป เก็บของกลับบ้าน
อย่าลืมนะคะ ที่นี่โรงเรียนเชียงกลมวิทยา